มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงาม ใหญ่โตอลังการ ออกแบบและสร้างมาเพื่อครอบครัวใหญ่ อย่างบ้านของนักร้องนักแสดงสาวสวยน่ารัก อย่างบัวชมพูฟอร์ด ปลูกผักผลไม้ทั้งทานเองในครอบครัว และขายให้เพื่อนบ้านด้วย จนลูกชายบอกว่าแม่เหมือนคนสวน สำหรับบัวชมพูฟอร์ด เชื่อว่าหลายๆ คนต้องคิดถึงเสียงไพเราะของเธออย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเพลง อย่าทำให้ฉันรักเธอ วงกลม ดอกไม้ในใจเธอ ชีวิตครอบครัวของเธอนั้นสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว เธอแต่งงานกับสามีนักธุรกิจ คุณช้างสมประสงค์สหวัฒน์และมีลูกชายอีก 3 คนที่น่ารักมาก คือน้องแมท น้องมาร์ค และน้องเหมา วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านและสวนเกษตร ปลูกพืชผักเอาไว้มากมาย ผลผลิตดีมาก จะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของบัวชมพูฟอร์ด สวยงามอลังการ เป็นบ้านที่ออกแบบและสร้างมาเพื่อครอบครัวใหญ่ ดูอบอุ่นมาก มีลักษณะเป็นตัวยูล้อมรอบสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ตรงกลาง มีสวนและต้นไม้น้อยใหญ่อยู่รอบๆบริเวณบ้าน อีกทั้งยังมีชิงช้าให้นั่งเล่นพักผ่อนอีกด้วยเธอห่างหายไปจากวงการบันเทิงนาน ทำหน้าที่เป็นคุณแม่ฟูลไทม์ เวลาส่วนใหญ่จึงจะอยู่กับลูกชายทั้ง 3 คนเป็นหลัก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ลูกกำลังทดลองทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีศิลปะ ทั้งเธอและสามีคุณช้างก็จะทุ่มเทเวลาให้กับลูกอย่างเต็มที่ ตัวบ้านของเธอนั้นเป็นบ้านไม้ ด้านล่างเป็นโครงสร้างตึก ส่วนตรงกลางเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ เน้นพื้นที่รอบๆตัวบ้านให้เหมาะสมสำหรับสมาชิกทุกคนในบ้าน โดยเฉพาะลูก ภายในบ้านจะตกแต่งแบบเรียบๆ เน้นโทนสีสะอาดตา บ้านเป็นรูปทรงแปลกตา กว้างขวางมาก ขนาด 1,000 ตารางเมตร โดยแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ คือ ส่วนแรกคือตำแหน่งตรงกลาง พื้นที่สระว่ายน้ำ และยังมีสวนนั่งเล่น สวนรับประทานอาหาร และครัวฝรั่ง สำหรับเป็นที่ที่สมาชิกทุกคนในบ้านได้ทำกิจกรรมร่วมกันคุณช้างสามีของบัวชมพูฟอร์ดบอกว่า คุณแม่ของเขาอยากมองเห็นสมาชิกในบ้านว่าทำอะไรอยู่ตรงไหนกันบ้าง จึงออกแบบให้มองเห็นความเป็นไปทั้งหมดในบ้าน รวมทั้งใช้เป็นที่ชุมนุมของทุกคนในครอบครัว ซึ่งจะมานั่งเล่นรับประทานอาหารหรือดูโทรทัศน์ด้วยกัน ส่วนอาคารด้านปีกซ้ายจะมองจากภายนอกจะเห็นว่าใช้ไม้สักทองกรุผนังเป็นพื้นที่ของคุณแม่และน้องสาวคุณช้างคุณช้างเคยเล่าว่าไม้ที่นำมาใช้ส่วนใหญ่รื้อมาจากบ้านหลังเก่า ช่วยประหยัดงบประมาณและทรัพยากรธรรมชาติด้วย ส่วนที่เหลืออีกนิดหน่อยก็หาไม่ยาก เพราะที่บ้านของเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้อยู่ด้วยนั่นเอง พื้นที่สวนนี้ออกแบบให้ชั้นล่างเป็นที่จอดรถ ชั้น 2 เป็นห้องนอนของคุณแม่ของคุณช้าง ตกแต่งสไตล์คลาสสิก ให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านสวน ส่วนชั้น 3 เป็นของน้องสาวคุณช้าง ซึ่งครอบครัวของพวกเขาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ มีคุณแม่น้องสาวคุณช้าง และครอบครัวของคุณช้างกับบัวชมพูฟอร์ด และลูกๆอีก 3 คน คุณย่าและคุณอาก็จะคอยช่วยดูแลหลานชายด้วย ซึ่งหากลูกโตขึ้นเขาก็อยากให้สร้างครอบครัวและอยู่ด้วยกันเพราะอบอุ่นดี ส่วนด้านปีกขวาดูทันสมัยอารมณ์แบบ industrial เป็นส่วนของครอบครัวคุณช้างและบัวชมพูฟอร์ดพร้อมกับลูกๆ ชั้นล่างของบ้านติดกับสระว่ายน้ำเป็นห้องรับแขกตกแต่งด้วยงานศิลปะที่คุณช้างสะสม มีห้องฝึกโยคะสำหรับบัว หรือให้ลูกๆได้เล่นกับเพื่อนๆวัยเดียวกัน ซึ่งเป็นลูกๆของเพื่อนบ้านและญาติๆชั้น 2 เป็นชั้นลอย มีห้องของลูก และชั้น 3 เป็นห้องนอนของคุณช้างและบัว ส่วนบัวชมพูฟอร์ดนั้นทำสวนเกษตรที่ทำมาหลายปีแล้ว เรียกว่าไม่ได้ทำแบบเล่นๆ ทำจริงจังถึงขั้นได้ขายเลยทีเดียว ปลูกผักเอาไว้มากมาย และผลผลิตดีมากด้วย ได้กินกันอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดเธอก็ได้โพสต์คลิปพาไปชมสวนผักที่ปลูกไว้ มีทั้งแตงกวาญี่ปุ่นที่ลูกใหญ่ๆ รวมไปถึงผักคะน้าที่เธอถอนออกมาจากแปลงผัก จะเห็นว่านำไปทำอาหารได้แล้ว และมีมะเขือด้วย แม้เธอจะทำสวนผัก แต่ยังคงสวยหน้าเด็กอยู่ตลอดกาล เธอปลูกพืชผักสวนครัวเหล่านี้ด้วยตัวเอง นำไปทำอาหารให้สมาชิกในครอบครัว นอกจากนี้ยังขายให้กับคนในหมู่บ้านอีกด้วย เวลาที่ผักเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว จนเก็บไว้กินเองไม่ทัน บางครั้งเธอก็ยังแบ่งผักที่ปลูกไปให้เพื่อนบ้านรับประทานอีกด้วยเราจะเห็นเธอโพสต์ภาพทำสวนบ่อย จนลูกชายบอกว่าแม่ของผมเหมือนคนสวน บัวชมพูโพสต์ภาพเป็นข้อความการ์ดที่หนึ่งในลูกชายของเธอได้เขียนคำตอบลงในช่องว่าง เพื่ออธิบายถึงคุณแม่ผ่านทางสายตาของตัวเอง โดยคำตอบที่ลูกชายของเธอได้ระบุลงในแต่ละช่องว่างนั้น ทั้งน่ารักทั้งฮาจนแฟนคลับและเพื่อนๆของบัวชมพูเข้าไปกดไลค์กันอย่างมากมาย ในการ์ดนั้นเขียนไว้ว่าแม่ของผมเหมือนคนสวน เพราะคุณแม่ผมชอบปลูกสลัดที่อร่อยมาก ขอให้แม่มีสุขภาพดี ปลูกผักอร่อย เรียกว่าเป็นข้อความที่น่ารัก น่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะ ซึ่งเมื่อลูกๆเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว แม่อย่างบัวก็เริ่มมีเวลามากขึ้น ต้องการทานผักที่ปลอดสารพิษ ลงมือปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองที่บ้าน โดยก่อนหน้านี้เธอก็ได้ลงภาพบนอินสตาแกรมมีแฮชแท็กว่า Mama Garden หรือสวนของคุณแม่เราได้เห็นแปลงผักขนาดใหญ่ของเธอ เรียกว่ามีพื้นที่ทำสวนเยอะพอประมาณเลยทีเดียว มีพืชผักนานาชนิด ทั้งผักสวนครัวอย่างที่เราคุ้นเคยกัน เช่น ต้นหอม โหระพา ถั่วฝักยาว กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม นอกจากนี้ยังมีสวนสมุนไพรฝรั่งที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้เช่นเดียวกัน เรียกว่าสวนของบัวชมพูนั้นผลผลิตดีมาก ปลูกเอาไว้ให้ครอบครัวได้ทานผักปลอดสารพิษ แถมยังนำมาฝากเพื่อนบ้านและขายได้ด้วย ส่วนบ้านของครอบครัวเธอนั้นสวยงามใหญ่โตเลยทีเดียว อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่แบบอบอุ่น และยังแบ่งเป็นสัดส่วนของคุณแม่คุณช้าง น้องสาวคุณช้าง และครอบครัวคุณช้างและบัว ส่วนลูกๆก็น่ารักสุดๆ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมาก ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ